เฮียฮ้อว่ายังไง เปิดเรตติ้งวันแรกพุทธ อภิวรรณอ่านข่าวช่อง 8 ผิดคาดมากๆ เรียกได้ว่าสิ้นสุดการรอคอยสำหรับพุทธ อภิวรรณหลังย้ายมาอยู่ช่อง 8 อย่างเป็นทางการ ในรายการลุยชนข่าว นอกจากขอฝากตัวกับแฟนๆแล้ว ยังได้ฝากตัวกับเพื่อนผู้ประกาศข่าวร่วมรายการ อย่างเมชนิดนัน โดยพุทธได้แซวตัวเองว่าวันนี้ลองดูจะแย่งน้องเมย์อ่านข่าวไหม เพราะมีบางคนบอกว่าตั้งชื่อรายการคุยคนเดียว จริงๆรายการนี้ชื่อลุยชนข่าว ไม่ได้คุยคนเดียว ในการอ่านข่าวในวันแรก มีช่วงหนึ่งพุทธก็หลุดปากพูดถึงทีวีช่องเก่าด้วย โดยพูดว่าทีมข่าวอมรินทร์ทีวี และต้องบอกเลยว่าสำหรับวันแรกก็สามารถดึงเรตติ้งรายการข่าวช่อง 8 ได้พุ่งสูงขึ้นได้ โดยทำไปที่ 0.610 ต่อ 0.656 อย่างไรก็ตามก็ยังน้อยกว่าคู่แข่งอย่างไทยรัฐนิวโชว์ที่ได้ 2.037 1.873 และรายการเดิมของตัวเองอย่างทุบโต๊ะข่าวทางช่องอมรินทร์ทีวีอยู่ที่ 1.160 1.743 เรียกได้ว่าวันแรกก็ถือว่าน่าพอใจไม่น้อยเลยทีเดียว